สวัสดีครับ ผมพี่เสือ tigerusedcars เรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับ วันนี้ผมมาแนะนำตัวนี้นะครับ Honda Jazz โฉม generation ที่ สาม นะครับ ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบหก นะครับ สีขาวนะครับ เป็นตัว หนึ่งจุดห้า วี ไอ วี Tech นะครับ มาพร้อมด้วยตัวฝากระจังหน้าสีดำโครเมียมนะครับ แล้วก็มาด้วยไฟหน้าโฉบเฉี่ยวนะครับ รวมถึงตัวนี้นะครับ เป็นตัวที่ยอดฮิตนิยมที่สุดของสำหรับ Honda นะครับเปิดตัวมานี่นะครับ ในวันแรกนี่ขายได้ขายได้ดีมากนะครับสำหรับใครที่ชอบนี้นะครับ ผู้หญิงใช้ได้ผู้ชายใช้ดี จะเอาไปแต่งก็ได้ หรือว่าจะเอาไปทำอะไรก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีการปรับเบาะ สี่ วิธี เป็นทริคที่ไม่ทราบว่ารู้กันหรือยัง แต่วันนี้ผมพี่เสือ tigerusedcars จะมาบอกให้ว่าทริควิธีการปรับ สี่ ระดับเป็นแบบไหน เดี๋ยวติดตามชมได้เลยครับ การพับวิธีที่หนึ่งแบบ Utility Mode นะครับ เดี๋ยวผมจะแชร์แสดงให้ดูว่าการพับวิธีที่หนึ่งเป็นแบบไหนนะครับ เปิดฝากระโปรงหลังนะครับ นะครับ แล้วก็เปิดกดล็อกตัวนี้นะครับ ด้านข้างนี้นะครับ ก็จะพับไปได้เลยนะครับ วิธีที่หนึ่งครับ วิธีการพับเบาะวิธีที่สองแบบ Long Mode ตามผมมาเลยครับนะครับ วิธีการพับเบาะและที่สอง Long Mode จะสามารถวางของได้ยาวสูงถึงขนาดยาวเนี่ยสองเมตรห้าสิบนะครับ ประมาณอ่ะมาดูได้เลยครับ วิธีการทำง่ายๆนะครับ นี่นะครับ แค่เราดันตรงนี้ลงนะครับ แล้วก็ดันเบาะลงนะครับ นี่ครับ จะทำได้ถึงสองเมตรห้าสิบอ่ะเชิญดูได้เลยครับ นะครับ ตรงนี้สามารถวางของตั้งแต่ตรงนี้ยาวไปถึงด้านหลังประมาณสองเมตรห้าสิบครับ วิธีการพับเบาะอย่างที่สามนะครับ หรือแบบที่สามก็คือ tall mode นะครับ จะเป็นแบบแนวตั้งนะครับ สามารถเราสามารถวางของแนวแนวทรงสูงได้ประมาณเมตรสามสิบนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่าปรับเบาะยังไงนะครับ ที่การปรับเบาะ Honda Jazz นะครับนะครับ เห็นนะครับนะครับอ่าฮะนี่เรียบร้อยแล้วครับ ปรับอย่างนี้ง่ายๆ จะวางของแนวตั้งได้เมตรสามสิบนะครับ การปรับเบาะวิธีที่สี่แบบ Refresh Mode นะครับ ตามผมมาดูได้เลยครับนี่ อย่างแรกคือเอาตรงพนักพิงตรงหัวออกก่อนนะครับนะครับ แล้วเราก็ปรับเบาะเป็นแนวนอนราบนะครับ อย่างนี้นะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ เดี๋ยวอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดฝั่งทางฝั่งนู้นให้ลูกค้าดูนะครับให้ทุกคนดูนะครับชึบนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ปรับเบาะจะทำเชื่อมทั้งสองฝั่งนะครับ อย่างนี้ครับ ระบบ Refresh Mode เป็นการปรับเบาะแบบที่สี่นะครับตัวนี้นะครับห้องโดยสารนะครับมีขนาดใหญ่นะครับ Honda Jazz มีถือว่ามีขนาดใหญ่เป็นระบบอเนกประสงค์นะครับรวมทั้งอุปกรณ์ภายในนี่ครบครันนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบแอร์นะครับฝ้าหน้าฝ้าหลังนะครับระบบ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ ซี ดี เอ ยู เอ็กซ์ นะครับนี่ตัว เอ ยู เอ็กซ์ อยู่ตรงนี้นะครับรวมถึงระบบ Energy Start แล้วนะครับภายในมาพร้อมกับเบาะหนังดำทั้งคันสวยๆเลยนะครับใครอยากได้แบบนี้นะครับดูนี่ครับ นะครับรวมถึงด้านข้าง สำหรับเบาะหลังของตัว Honda Jazz นี่ครับก็อย่างที่ทราบกันนะครับตัวรองเล็กนี่ก็ถือว่าอยู่ในขนาดที่ว่า ใช้ได้พอสมควรนะครับ หัวนี่ก็ไม่ติดนะครับแล้วก็ข้างหลังก็เป็นเบาะดำสวยงามนะครับ มันก็ถือว่าอยู่ในระบบอุปกรณ์ที่ค่อนข้างจะครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ ถ้าเพื่อนๆ เอฟ ซี ท่านไหน ดูแล้วได้ความรู้ได้สาระมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมพี่เสือ tigerusedcars หน่อยนะครับนะครับสำหรับช่องทางการติดต่อของผมก็เหมือนเดิมนะครับ Facebook tigerusedcars นะครับรวมถึงอะไรนะ YouTube tigerusedcars เราก็เดี๋ยวผมจะขึ้นช่องทางไว้ให้ก็กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe อะไรก็แล้วแต่ที่แจ้งเตือนเกี่ยวกับทางเพจผลนะครับขอบคุณมากทุกคนที่ติดตามรับชมใครอยากดูรถคันไหนอยากให้รีวิวคันไหนพิมพ์ใต้คอมเมนต์มาได้เลยเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะครับ